สวัสดีค่ะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ว่า พวกดารา พวกเซเลบพวกนางแบบเนี่ย ทำไมเขาถึงมี ผิวที่สวยแล้วก็ใส อยากรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะเขามีตัวช่วยค่ะ แล้วรู้ไหมว่าตัวช่วยของเขาอะ สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่น ทั่วประเทศเลยนะ มีทั้งขนาดพกพา แล้วก็ขวดใหญ่ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ อุ้ยผิดด้าน นี่ค่ะ ซิต้า เป็นสูตรทานาคาผสมกับมะขาม มีกันแดดด้วย แถมยังมีคอลลาเจนด้วยนะในเนี้ย ไม่ต้องไปกินคอลลาเจนให้เสียเวลาเลยค่ะ เนี่ย จบในขวดเดียว แค่ใช้เช้าเย็น หลังอาบน้ำสวยเลย มีกันแดดด้วยนะในนี้ ป้องกันแสง แดด ป้องกันแสง UV ของแดดด้วย ไปซื้อมาใช้กันนะ มันดีจริงๆ เพราะเราก็ใช้อยู่ ถึงจะไม่ขาวนะ แต่ใสอะแก ผิวดูแลดูสุขภาพดี กล้าออกแดด กล้ามั่นใจ โชว์แดดไปเลยจ้า ก็รู้อยู่ว่าแดดประเทศไทยอะเป็นยังไง แค่เดินออกไปหน้าบ้านนี่แทบละลายจ้า ร้อนมาก แต่ตัวเนี้ยเอาอยู่ ไม่มีเหงื่อ แถมไม่แห้ง ผิวดูชุ่มชื้น ผิวไม่แห้ง ผิวดี ผิวไม่ไหม้ เลิศไปตำ